พอใจเลยวันนี้เด็กก็โชคดีวันนี้นะ
ครับ โอ้
ตามแผนที่ที่วางไว้นะครับผม
ครับ มีอะไรที่เป็นห่วงไหมก่อนชกอะไรยังไง
ไม่ไม่ไม่มวยวันนี้ไม่เป็นห่วงนะ
ตอนชกก็ไม่เป็นห่วงนะฮะ
ไม่เป็นห่วงเพราะเด็กชกดีมาก
โอ
มาดีมากๆวันนี้
้
ยกสามบาทเสียวไหมครับผม
ไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่ครับผมเพราะว่ายกสามก็ให้เด็กเดินแล้วอิงฟ้าเดินตีแล้ว
ไม่เสียวนะ
ครับผม
ครับ
เอาละครับมองอนาคตน้องมองอนาคตน้องไงครับ
ตามเป้า เดี๋ยวเที่ยวหน้าว่าน่าจะน่าจะน่าจะได้ชิงแชมป์นะ
เอ้าเหรอ
โอเคนะได้
ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ชิงแชมป์ อันนี้ร้อยปอนด์นะร้อยเท่าไหร่ร้อยปอนด์
ร้อยเท่าไหร่ อุ้ยร้อยปอนด์ทำได้เหรอ
ได้ได้ได้
ทำได้ใช่ไหม
ได้ได้
โอ้โห
ชนะสามทีรวดสามครั้ง
ชนะมาสามสิบครั้ง
ที่เสี่ยวุฒิตอนนี้ก็เข้ามาเอ่อมาดูแลเป็นผู้สนับสนุนค่ายมวยชห้าพยัคฆ์เต็มตัวแล้ว
เต็มตัวครับเต็มตัวเพราะว่า
มีนโยบายอะไรยังไงบ้างครับในการสร้างมวยเพื่อที่จะให้สู่ชั้นแนวหน้าของของเมืองไทยหลายๆตัว
ก็ ครับผมเด็กก็ผมเข้ามาแล้วเนี่ยเด็กทุกคนต้องตั้งใจซ้อม
อ่า
นะครับผมเพราะว่าชนะมามีเงินอัดฉีดให้ให้ทุกไฟต์
โอ้โหครับครับครับ
ครับ ครับผม
ครับผมเอาละครับฝากค่ายมวยชห้าพยัคฆ์หน่อยครับเสี่ยวุฒิครับ
ครับผมอ่า ขอฝากไอ้ค่ายชห้าพยัคฆ์นะครับอ่าผมเนี่ยอยู่ชห้าพยัคฆ์นี้ผมก็จะดูแลนักมวยให้ดีนักมวยออกชกนี่เต็มที่ทุกตัว
อืม
ครับผมไม่ต้องกลัว
อ่าเหนือธรณี
ครับผม
โอกาสที่จะได้ชิงแชมป์แล้วก็เคยชิงแชมป์เคยอะไรไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ที่ผ่านมาอันนี้ก็เสร็จแล้วฝันเป็นจริงแล้วใช่ไหม
ไม่เคยครับ ครับ
ถ้าเกิดได้ชิงแชมป์เนี่ยมั่นใจยังไงบ้างน้อง
ตั้งต้องตั้งตั้งใจซ้อมเยอะกว่านี้ครับ
ตั้งใจซ้อมให้ดีกว่านี้
คูณสองคูณสาม
ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามครั้งติดแล้วครับ
อ๋อโชว์ฟอร์มสวยมากเลย
ครับ
ครับผมอยู่จังหวัดไหนครับ
นะครับ
อยู่จังหวัดไหน
ร้อยเอ็ดครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบสี่ครับ
พูดอีสานได้ไหมเอ้าว่าว่าเราฝากแฟนมวยติดตามแน่เรา
ได้ครับ ฝากแฟนมวยช่วยติดตามเลยนะครับที่สู้เต็มที่ครับผมครับ
เออ ไปไหนชิงแชมป์มาได้บักลา
ครับ
ดีใจบ่
ดีใจครับ
โอ้เอาละครับผมน้องดีใจฮะเอาตั้งใจพี่ซ้อมไม่ดีบักลา
ครับ
อย่าให้เสียชื่อเสียวุฒิ <laughs> โอเคกัน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ประมาณนี้